Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับพบกับผมแซดเนตใน RagnarokOnline วันนี้เราอยู่ในที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงไอเทมชิ้นหนึ่งซึ่งหลายๆคนที่เติมเงินเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ อาจจะแบบเอ้ย เอ่อไอนี่คืออะไร มันคืออะไรยังไง ก็คือไอเทมชิ้นนี้ครับปึ๊บ ไอผิดผิดผิดเอออันนี้ครับก็คือ อ่า Mileage Coupon หรือว่า อ่าถ้าเรียกภาษาบ้านๆที่คนอ่าเฉพาะกลุ่มผมเรียกกันนะ ก็คือใบเสร็จคาชัว มันคืออะไร มันคือไอเหมือนกับถ้าเทียบกับเซิร์ฟไทยมันก็คือไอเจลิงคอย นะครับ อารมณ์เดียวกันเลยก็คือเป็นของที่ได้จากการสุ่ม Kachua Key แล้ว เหมือนเป็นใบอ่าคุณจ่ายเงินให้เขาไปเขาก็มีใบเสร็จมาให้ ซึ่งไอตัวเนี้ยเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมได้ครับ อย่างไอจะเล่นคอยของเซิร์ฟไทยก็จะเอาไปแลกเป็นพวกยา buff เป็นไอเทมเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมเซิร์ฟเกาหลีก็มีเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ก็บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเอาไปทำอะไรได้ เราเปิด Kachua Key ไปแล้ว มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง มันหรือว่าเก็บไว้ติดคลังเฉยๆและบางคนอาจจะอ้าวไอ้นี่มันลง Data ดีกว่า ก็อันนี้คือเป็นแบบเอามาให้ดูไงว่ามันเป็นยังไง ซึ่งไอ้ตรงหมด สองพันยี่สิบ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันอยู่ตลอดนะ ไอภาษาเกาหลีเนี่ยมันอยู่ตลอดนะครับผม วิธีการแลกไอเทมนะครับก็คือ อ่ะเอาอันนี้ก่อน ทุกครั้งที่คุณเปิด Kachua Key หรือว่าคุณซื้อไอเทมจาก cash shop นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ อ่าไอพวกไอเทมพวกนี้มันก็จะแถมให้มานิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับอ่าตามตามราคานะ แต่ช่างมันเถิด หลักๆเราอยู่ที่ไอตัวใบนี้นะครับ ไอตัวใบเนี้ย นอกจากอ่าเปิดกล่องพวกนี้ก็คือเปิด Kachua Key ปุ๊บก็ได้มาเลยหนึ่งใบต่อหนึ่งกุญแจ แล้วเอาไปทำอะไรได้ เอาไปแลกครับ แลกที่ไหน ในนี้ครับ เอ พี ซี ผมแดงซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยนะครับ อยู่ที่พรอยู่ที่กิฟเฟ่อยู่ที่พายอนอะไรพวกนี้ก็สามารถกดเข้ามาได้เลยครับ ก็จะเป็นสำหรับอ่าสายเปย์ ก็จะเป็นที่นี่ครับ อันคุ้นเคย คนที่มาเปลี่ยนใช้ตั๋วเปลี่ยนอาชีพคลาสสาม คนที่มาอ๋อปีกดำมาทำนู่นทำนี่มาตีบวกมาเปลี่ยนทรงผม คุณก็ต้องมาที่นี่กันหมดแล้วครับ โอเค อันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่แรกที่ไหน ก็มาตรงนี้ตรงนี้ครับเอ่อมุม ขวาล่าง จริงๆก็ไม่ใช่ว่าขวาล่างหรอกก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีขนตั้งร้านช่างมันเถิด ถามว่าแลกที่คนไหน แมวตัวไหนก็ให้แลกที่แมวคนนี้ครับผมคนตัวที่อยู่บนสุดนี้เลย บางคนอาจจะบอกแล้วแมวตัวอื่นทำอะไรได้ อันนี้มันจะเป็นเอ่ออย่างอื่นนะ อันนี้มันเป็นการเอามะละกอแลก แต่ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เป็นพวกไอเทมอะไรพวกนี้สัพเพเหระ แต่นี่ครับ ดูนี่ เอ พี ซี คนนี้ตัวนี้ครับแมวตัวแรกที่มันจะใช้ตั๋วคาชัว ตั๋วใบเสร็จ Kachua Key เนี่ยในการแลก มันก็จะมี list ประมาณนี้นะครับ สามขีดหนึ่ง สามขีดสอง อะไรไม่รู้อีก มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง สามขีดหนึ่งมีอะไรบ้าง มา มาดูกัน ก็จะมีตามนี้เลย อ่ะ ผมจะแบบพูดรวดเร็วนะ เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาว ก็คือมี Ishan Shadow เอ๊ะ คุณคุณนะ Cold Bird เอ๊ะ Fire Bird Solid Shadow หมายความว่าอะไร หมายความว่าซีรีส์แรกครับ ไอ้สามขีดหนึ่งเมื่อกี้นี้คือ อ่า กล่องคอร์สอาชีพครับ เป็นคอร์ส เอ่อ เป็นต้องเรียกว่าคอร์ส skill สิ คอร์ส skill เนี่ยครับ คอร์ส skill ของสาย เอ่อ สายอาชีพสามขีดหนึ่งก็คือมี Rune Knight มี Warlock มี อ่า Mechanic มี Archbishop มี Ranger ประมาณนี้ครับ และสามขีดสองก็คืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก อ่า อะไรนะ มี Royal Guard Genetic Sorcerer Shura อะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้แหละ เอออย่าลืม Shadow Chester ด้วยสิ ลูกหลักเซิร์ฟไทย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ ต่อไปเป็นบรรทัดที่สามก็จะเป็นอาชีพพิเศษครับ ผมก็จะมี อ่า Star Emperor Soul Reaper Rebellion Supno อะไรพวกนี้ครับ อ๋อ แล้วก็มีแมวด้วย นะ โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็จะเป็นตามนี้ครับ เป็น อ่า คอร์สอาชีพของแต่ละอาชีพไปเลย ครบเซต ย้ำนะครับว่าครบเซต มันไม่ได้แลกแบบหมูชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ครับ นี่คือแลกทีเดียวครบได้ทุกชิ้นเลยนะครับ แต่บาง บางอันน่ะ มันก็จะมีแค่สองชิ้นนะ ก็ต้องดูเป็น อ่า แต่ละ แต่ละกล่องกล่องไปนะครับผม นี่ครับ ก็มีประมาณนี้ในกล่องที่ อ่า ข้อที่สี่ ส่วนข้อที่ห้า ข้อที่ห้ามีอะไรบ้าง ก็จะมีตามนี้ครับ อ่า เป็น เรียกว่าหลากหลายอยู่ พอสมควร ก็จะมี Mammoth Shadow Mammoth Shadow คืออะไร เป็น อ่า คุณสมบัติที่เพิ่ม damage ค่อนข้างรอบด้าน แค่นั้นเองครับ ต่อไปเป็น gemstone ก็เกี่ยวกับ อ่า ไม่ใช้ gem ไม่ใช้พวก gemstone blue gem yellow gem อะไรพวกนี้ Penetration ก็คือเจาะเกราะ มันก็จะมีทั้งสองแบบนะ Penetration หนึ่ง กับ Penetration สอง ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่ของสวมใส่ครับ อ่า เซตแรกมันจะเป็นใส่ที่ประดับกับ อ่า ประดับทั้งสองข้างแล้วก็มือ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น อ่า ประดับแล้วก็ไม่ใช่ประดับเท่าที เป็นที่เสื้อ มีที่เสื้อนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าแล้วก็โล่ประมาณนี้ อันนี้ Tempest ก็เหมือนกันครับ แต่เปลี่ยนจากกายภาพเป็นเวทแค่นั้นเอง ต่อไปเป็นข้อที่หก มา มีอะไรบ้าง ก็จะมีเอ่อ Modify Thanos หมายถึงอะไร หมายถึงค้อนที่เอาไว้ตีอาวุธ Thanos ครับผม แค่นั้นเอง ให้ขึ้น จากบวกเก้าขึ้นไปเป็นทีบวกสิบ บวกสิบไปเป็นบวกสิบเอ็ดประมาณนี้ โดยที่ อ่า อันนี้มันบอกว่าอะไรวะ ต้องใช้ คือมันเหมือนการันตีว่าคุณใช้คอนเนี้ยมันตีขึ้นบวกหนึ่งแน่นอน แต่ว่าต้องใช้ Blacksmith Blessing ด้วยแค่นั้นแค่นั้นเอง ต่อไปก็จะเป็น Thanos Upgrade ครับ Thanos Upgrade ก็คือเปลี่ยนอาวุธ Thanos เป็น Thanos เอ ดี ประมาณนั้นแหละโดยที่ไม่มีการสูญเสียไอเทมใดๆออกจาก เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าไม่สูญเสียพวก เอ่อ พวกกะ rate การตีบวกประมาณนั้นครับผม มันสามารถ อ่า เอาไปอัพไป reform ได้เลยประมาณนั้นแหละ นอกจากอาวุธธานอสแล้วก็จะมีพวก อ่า พวกพาเทน อาวุธพาเทนทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็จะมี เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย อ d ด เตอร์ อ่า เปลี่ยน อ d ดเตอร์ เป็นวิวาทัศ แล้วก็จะมีคอร์สตีบวกเหมือนกันครับ ก็เป็นคอร์สตีบวกอาวุธ แอล ที อะไรพวกนี้ อาวุธฮีโร่ แอล ที นอกจากฮีโร่ แอล ที ก็จะมีพวกตีคอนอาวุธ โอ เอส ด้วยเช่นกัน นี่ แล้วก็จะมี เอ่อ เพนิเทนเทียจาก เอ่อ เพนิเทนเทีย จากดัน อ่า ซาคลายนะ แล้วก็ อ่า วามุนก็พวกชุดวามุนใน episode สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ เลเวล สองร้อยสามสิบ แล้วก็จะมี เอ่อ พวก พวกอะไรเนี่ย มีซื้อ หมวก หมวก หมวกเสือ หมวก ไวท์เลดี้ แล้วก็หมวก สโมกี้ อะไรพวกนี้ครับ หมวกเรื่อยเปื่อยที่อัปเกรดเป็น แอล ที ได้แล้ว อันนี้หมายถึงเอาไว้ตีบวกนะครับ เป็นโล่ เอ่อ เป็นคอร์สตีบวกนะครับ ไม่ใช่คอร์สอัปเกรดนะ ถ้า อ่า เราก็จะมีวิ อ่า ค้อนตีบวกอาวุธวิวาทัศน์ นอกจากนี้มันจะมีกล่องหมวกแลบ ไบโอแลบ อ่า เอาไว้ตีหมวกของเอ็ดด้าไบโอแลบนะครับ ไอหมวกคอมโบทั้งหลายทั้งปวง มีหมวกตี บวก บวกเทมเพลก็คือเอาหมวกในซีรีส์นั้นครับยัดใส่กล่องไปมันจะได้บวกสิบเอ็ดเลย เหมือนกล่องบวกหมวกแลบในบวกไอเซิร์ฟไทยแหละ ซึ่งมันก็มีเหมือนกันครับนี่ไง ตีบวกสิบสองให้เลยของเซิร์ฟไทยมีเหมือนกัน เกาหลีก็มี เสื้อเอ่อซีรีส์ automatic ก็มีเหมือนกันครับ ใช้เจ็ดสิบห้าใบ มีอ่าอะไรเนี่ย เอ่อหมวกแลบขึ้นหมวกสิบสองนี่ไง มีอะไรอีก Giffen Magic Tournament ไอ้พวกซีรีส์ Magic Giffen Magic นั่นแหละครับ แล้วก็จะมี ตีบวกมัฟบวกสิบเอ็ดเหมือนกัน แล้วก็จะมีอาวุธ โอ เอส Blessing Cap นอกจากนี้ ก็จะมี Blacksmith Blessing มีคอน Shadow คอนตีบวก Shadow มีสิริพงษ์เอาไว้ถอดการ์ดบอส มี Shadow Exchange Shadow Exchange นี่เอาไว้แลกเปลี่ยน คุณสมบัติมั้งถ้าจำไม่ผิด อ๋อไม่ใช่ เอาไว้แลกเปลี่ยนไอ้พวกตระกูลซีรีส์ ที่อยู่ในก่อนหน้านี้ครับ พวก Full Pene Full Tempest อ่า Two Gemstone อะไรพวกนี้ครับ มีเยอะอยู่เนี่ยครับ เยอะค่อนข้างเยอะ เอาไว้เปลี่ยนซีรีส์จาก อ่าจากปกติมันจะมีคู่อย่างนี้ครับ คือคู่ประดับสองข้าง กับอีกซีรีส์หนึ่งก็คือใส่เอ่อโล่กับรองเท้าประมาณนี้ มันสามารถเปลี่ยนค่าไปค่ามากันได้ครับ ผมประมาณนี้แหละ แล้วก็ จดหมายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ เหมือนกับเอาไปไป enchant อะไรประมาณนั้นมั้งผมไม่แน่ใจ อ่ะแล้วก็ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายก็จะเป็นอ่า เป็นพวกลาพินบล็อกทั้งหลายครับ ก็จะมี seal card เอา seal card บล็อกที่ไม่ได้ใช้เอามายัดใส่กล่องนี้ครับเพื่อสุ่ม มีอ่า กล่องรวม full จากไออะไรนะ พวก penetration หรือว่าซีรีส์อื่นๆ อย่างเช่นเอ่อ full gemstone auto spell อะไรพวกนี้ครับ รวมทุกอย่างให้มันกลายเป็นอันเดียวครับ หมายถึงยังไง เปลี่ยนอย่างเช่นยกตัวอย่าง penetration ทั้ง เจ็ด ชิ้นนะครับ เออไม่ใช่ดิ penetration ที่ใส่กับ มือใส่กับประดับซ้อนสองข้างครับ สะสมครบ เจ็ด ชิ้น แล้วก็เอากล่องพวกนี้มาครับ มามายัดรวม ก็จะกลายเป็น แต่ว่าต้องตีบวกเจ็ดก่อนนะ ตีบวกเจ็ดปุ๊บ เอาใช้กล่องนี้รวมทั้ง เจ็ด ชิ้นนั้น รวมมาเป็นชิ้นเดียวครับ ซึ่งก็จะกลายเป็น full penetration ประมาณนั้น เอ่ออธิบายงงก็ขออภัยด้วยนะ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ มีทุกอันเลย หลายๆ อัน เซต reload ก็มีนะ เนี่ย Lord Bearer Full Pene ก็คือเจาะเกราะกายภาพ Full Tempest ก็คือเจาะเกราะล้ออ่าเวท Maximum Mammoth ก็คือเพิ่ม damage ทุกประเภทเลยครับ ตีใกล้ ตีไกล และได้ Perfect Hit ด้วย Two Gemstone ก็แค่ไม่ใช้ไม่เสีย Blue Gem Auto Spell Shadow อันนี้เหมือนก็จะเป็น พวก Auto Spell เวทประมาณนั้น Auto Psychic Wave Durable นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้นะ Hazy อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ Perfect Size ก็คือตีทุกขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ Experience อ่า อันนี้ก็พวกเอ่อ Cost อี เอ็กซ์ พี Clever อันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใช้เหมือนกัน Infinity ก็ตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนคล้ายๆกับไอ้ Perfect Size คล้ายๆ Lord Barrier ก็คือการ์ดบอสเหมือนการ์ดการ์ดบอสเสือแต่ว่าไม่ลดเลือดแถมเพิ่มเลือดอีกต่างหาก Mega Bit ก็เพิ่ม เอ เอส พี ดี ประมาณนั้น แล้วก็ Reload ก็ลด Delay Spellcaster ก็ไล่เวทเร็วขึ้น ประมาณนี้แหละครับของที่สามารถแลกได้จากใบเสร็จ Kachua Key นั่นแหละครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เป็นการแนะนำไอเทมนะ ใครที่เปย์แบบโอ้ยเปิด Kachua Key เป็นร้อยเป็นพันอันก็สามารถเอามาแลกที่นี่ได้นะครับ ก็อารมณ์ Angling Coin ในเซิร์ฟไทยนั่นแหละ ไม่ต้องคิดมากหรอก นะ เพียงแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็รู้ๆกันอยู่ว่าแลกได้แค่ไหน ก็นะ ก็รอเขาอัปเดตให้ก็แล้วกัน โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ ฟิว